ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ ssc-services.diy หรือสุขประเสริฐเซอร์วิส .diy Channel ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ จากตอนที่ 8 ของเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานการซ่อมบอร์ด เราได้พูดถึง วงจร แล้วก็การวัดไฟ ของบอร์ดแอร์บ้าน ไปคร่าวๆนะครับ นะเกี่ยวกับเรื่อง switching นะครับซึ่งเป็นหัวใจหลักของ ภาคจ่ายไฟ นะครับของเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆอย่างนะครับ คราวนี้ ใน EP 9 เนี่ย เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องบอร์ดของตู้เย็นกันบ้างนะครับ นับตั้งแต่ที่เรา ได้คุยกันถึงเรื่องบอร์ดไม่ใช่บอร์ดสิได้คุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับตู้เย็น 2 ประตูระบบ No Frost ที่ใช้ timer หรือนาฬิกาเป็นตัวควบคุมนะครับ อันนั้น การซ่อมหลักการวิเคราะห์เนี่ย ก็ พอจะเข้าใจแล้วก็ ง่ายอยู่ บ้างพอสมควรนะครับ แต่คราวนี้ พอตู้ เริ่มมาใช้ บอร์ด control ในการควบคุมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก defrost หรือตัวกำกับการทำละลายเนี่ย เปลี่ยนเป็น เจ้าพวกเซนเซอร์ที่เราเรียกว่า thermistor sensor ทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น F นะครับ Freeze Sensor Defrost Sensor หรือ Room Sensor พวกนี้ ทำให้เรา วิเคราะห์ กัน อาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับว่า จะยากสักเท่าไหร่นักนะครับ ถ้าเราค่อยๆศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นฐาน นะครับ แต่มันก็มีหลายอย่างครับที่ทำให้เราเนี่ยงง ขนาดว่าตู้เย็นเนี่ย มีอาการเสียแค่เย็น ไม่เย็น เย็นน้อย ช่องฟิตไม่เป็นน้ำแข็ง แค่มีอาการแค่เล็กน้อยเนี่ยเราก็ยัง บางทีก็แก้ปัญหากันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น หนทางหนึ่งที่เราจะช่วยกันก็คือ เอาข้อมูลที่พอจะรู้นะครับสำหรับผมเนี่ยก็ออกมาบอก นะครับเผื่อ จะได้มีการต่อยอดนะครับซึ่งผมพูดบ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ เราจะได้ช่วยกันนะครับ เอาเป็นว่าเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะยืดยาวยืดเยื้อกันเกินไปนะครับ คราวนี้ บอร์ดที่เราเอาเป็นตัวอย่างเนี่ยเป็นของยี่ห้อ Mitsubishi นะครับเป็นตู้เย็น3ประตู นะฮะ เราจะไปดู เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ บนบอร์ด นะครับแล้วก็ จากนี้แล้วเนี่ยพออธิบายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปวัดไฟในส่วนที่เรา ควรจะรู้นะครับ เพราะว่าเวลาเราซ่อมบอร์ดเนี่ยอย่างแรกที่สำคัญเลยก็คือเราไม่มีวงจร นะครับแต่ว่าเป็น โอกาสที่ดีหน่อยหนึ่งว่า ไอ้บอร์ดของตู้เย็นเนี่ย วงจรเนี่ยมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราก็เจาะได้เพียงบางส่วน นะฮะแต่ก็ยังง่ายกว่าบอร์ดของ แอร์บ้านหรือบอร์ดของเรื่องเครื่องซักผ้านะครับ คราวนี้เรามาดูกัน นะครับนะ ว่า บอร์ด ของเจ้าตู้เย็นเนี่ย2ประตูเนี่ย สำหรับของ Mitsubishi เนี่ย บอร์ดที่เอามาเป็นตัวอย่างนี้นะครับ มีใช้ในหลายรุ่นเลย นะครับลองเทียบเคียงดูเราก็อาจจะเห็นว่ามันมีหลายรุ่นจริงๆ สามารถที่จะนำไปใช้กับรุ่นอื่นๆ ที่มีพวก IC ภาคจ่ายไฟ นะครับหรือ MCU ที่เหมือนหรือคล้ายๆกันนะครับเอาครับเดี๋ยวเราไปดูที่บอร์ดกันดีกว่านะครับ เริ่มจาก ไฟเข้ากันก่อนเลยนะครับ เรามาดูบอร์ดที่ด้านบนกันก่อนนะครับนะฮะ เริ่มจากซีกบน เราจะเห็นนะครับว่า ในระหว่างของบอร์ดเนี่ยจะมีเส้นปะแบ่งอยู่ เหมือนกับที่เราดูในบอร์ดแอร์บ้านนะครับนะเส้นปะจะแบ่งระหว่าง กราว ร้อนกับกราวเย็น นั่นซึ่งก็หมายถึงว่ากาวร้อนถ้าจับไฟดูดครับ กาวเย็นถ้าจับไฟไม่ดูดครับ แต่ดูดหรือไม่ดูดก็ควรจะระวังไว้สักหน่อยนะครับสำหรับถ้าเราจะซ่อมบอร์ด เอาครับ เรามาดูเลยตั้งแต่แรกเข้ามาเนี่ยจากซ็อกเก็ตเข้ามาเนี่ยไฟเนี่ย ก็จะผ่านวงจรที่เราคุ้นเคย นั่นก็คือวงจร line filter นะครับจะผ่าน C ชนิดพิเศษเข้ามาผ่านขดลวด นะครับจากนั้นก็ ผ่านฟิวส์ แล้วก็เข้า R กันกระชากนะครับมีวาริสเตอร์กันฟ้าผ่ากันไฟกระชากอีกตัวหนึ่ง ก่อนที่จะเข้าไปที่ ไดโอด bridge นั่นก็คือวงจร Rectify นะครับที่เรารู้จักกันดี พอเราเห็นวงจร Rectify แล้วเนี่ยเราก็จะเห็น C อยู่ตัวหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆ นั่นก็คือ C ไฟ 300 โวลต์นะครับที่เราคุ้นๆกันในเรื่องแอร์บ้าน นะครับตรงนี้ อาจจะพอที่จะง่ายสักหน่อยหนึ่งนะครับ จากนั้นเมื่อได้ไฟ 300 โวลต์แล้วเนี่ย ไฟ 300 นี้ก็จะเข้าสู่ IC นะครับเป็น IC คล้ายๆ IC switching นะครับ IC ตัวนี้เป็น IC เบอร์ MIP 022SY นะครับเป็นของบริษัท Panasonic นะครับเป็น IC Power MOSFET มี 3 ขา นะครับ จากนั้นก็ จะเข้าสู่ หม้อแปลง Switching นะครับอย่างที่เราเคยพูดไปเลยในบอร์ดแอร์บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทวนให้นิดหน่อยตรงนี้ จากนั้น เมื่อ หม้อแปลง Switching ทำงานแล้วเนี่ย ในตัว IC วงจรต่างๆภายใน IC ทำงาน ก็จะเกิดการสวิตช์อย่างที่บอกนะครับ เป็นพันๆครั้ง แล้วก็ทำให้หม้อแปลง switching เนี่ย ขดลวดของหม้อแปลง ยุบตัวพองตัวยุบตัวพองตัว แล้วก็ข้ามฝั่ง นะครับขดลวด ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเป็นขดลวดขาออกเนี่ยของ switching หม้อแปลงเนี่ยนะครับ ก็จะกำเนิดไฟ ขึ้นมานะครับ สังเกตว่าพอข้ามฝั่งมาแล้วเนี่ย ค่าโวลต์เนี่ยที่เป็น AC นะครับนะตรงหม้อแปลงเนี่ยค่าโวลต์จะเป็น AC ก็ จะถูก เรียงกระแสโดยไดโอดแล้วก็ผ่าน C นะฮะ สังเกตนะครับว่าพอผ่าน C มาแล้วเนี่ย มันก็จะเข้า IC ซึ่งเป็น IC regulate นะครับ IC 3 ขาเบอร์นะครับ L78M นะครับคล้ายๆตระกูลพวก LM เลยนะครับที่ rectify ไฟนะครับจาก 12 โวลต์เป็น 5 โวลต์นะครับอะไรพวกนี้ประมาณนั้นนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับไฟเข้าที่ C ตัวใหญ่ นะครับหลังจากผ่านหม้อขดลวดมาแล้วนะครับเราจะเห็นนะครับมีไดโอดแล้วก็มี C อยู่ จากนั้น จุดนี้ได้ไฟ 12 โวลต์ก็ผ่านเข้าไปที่ตัว IC L78M นะครับออกมาเป็นไฟ 5 โวลต์เอาไปเลี้ยงวงจรนะครับ ซึ่งจะเอาไปเลี้ยง MCU นะครับ MCU ตัวนี้ก็คือเบอร์ TMD 86 นะครับ 09ANG นะครับ อันนี้คือเบอร์ของ MCU หรือ Microcontroller ขนาด 8 บิต นะครับ จากนั้นก็มี IC อีกตัวหนึ่งที่เป็น IC Interrupt นะครับ เป็น Darlington อยู่ในตัว คือ IC เบอร์ ULN 2003 AN ตัวนี้เราจะเห็นบ่อยนะครับ ในบอร์ดเครื่องซักผ้าก็จะเห็นอยู่ใช้กันอยู่เยอะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นคร่าวๆจะเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการสาธิตการวัดไฟนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปวัดไฟให้ดูเนี่ย ผมจะบอกก่อนนะครับว่าผมจะวัดในจุดเฉพาะที่มันสำคัญนะครับ โดยเฉพาะภาคจ่ายไฟขั้นต้น ไปจนถึง switching ที่จ่ายไฟต่ำได้นะ แล้วก็อาจจะวัด การจ่ายไฟของ อุปกรณ์ ที่ไปเลี้ยงนะครับ อย่างไฟ 5 โวลต์ ไฟ 12 โวลต์นะครับ ว่าไปเลี้ยงอะไรแบบนั้นนะฮะ เราจะไม่เจาะลึกเพราะว่าแผงเขามันยังดีอยู่ฮะ เดี๋ยวมันพัง ที่สาธิตเนี่ยก็เพราะเป็น ก็เพียงเพื่อเป็นการแนะนำ ให้เราเข้าใจ ว่าควรจะไปดูตรงไหน ยังไง แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเบอร์ IC หรืออะไรพวกเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นเบอร์อะไร ในคลิปเนี่ยได้เอาข้อมูลพวกเนี้ยมาบอกกล่าวเสริมไว้แล้วนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้สะดวกนะครับ เวลา ที่จะหาตัวอุปกรณ์ว่าตัวไหนเป็นอะไรยังไงนะครับ กล่าวมามากแล้วขออีกนิดนึงนะฮะ การตั้งย่านวัดสำคัญนะครับ ตั้งย่านวัดให้ถูก ตรงไหนเป็นไฟ AC ก็ตั้ง AC ตรงไหนเป็นไฟ DC ก็ตั้ง DC แล้วก็การวัดก็ควรที่จะตั้งย่านวัดที่สูงสูง 1,000 โวลต์ไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย โอเคนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปวัดไฟกันเลยนะฮะ ผมจะไม่อธิบายอะไรให้วิดีโอเป็นตัวอธิบายนะครับ ในจุดไฟต่างๆที่วัด โอเคนะครับ เราไปดูกันเลยนะฮะ ต้องขออภัยนะฮะ อีกนิดนึงนิดนึงนิดเดียวจริงๆ อันนี้ผมมีภาพมีวิดีโอเนี่ยที่อยากจะให้ดูนะครับนะซึ่งเป็นอะไรที่อาจจะหาดูได้ยากนะฮะ คือเมื่อเราเสียบปลั๊กตู้ไปแล้วเนี่ย ถ้าแผงพร้อมทำงานเนี่ย เราจะเห็นว่ารีเลย์ นะครับรีเลย์จะต่อไฟไปให้คอมทำงาน มีแค่นี้แหละครับที่ผมอยากจะเอามาให้ดูนะฮะ ลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเสียบปลั๊กไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้ยินเสียง รีเลย์ทำงานนะครับ ในตอนเริ่มต้น แค่นี้ครับนะที่ฝากไว้ โอเคนะครับจากนั้นก็ไปดูการวัดไฟกันเลย จะไม่เข้ามาพูดกวนใจแล้วนะครับนะฮะเชิญชมวิดีโอได้เลยครับ ขอบคุณครับ ครับแล้วก็สำหรับการวัดไฟที่จุดสุดท้ายนะครับนะฮะ ก็คือเป็นไฟที่มาเลี้ยงพัดลม กระจายความเย็นนะครับในช่องฟรีซก็คือพัดลม DC ได้รับไฟ 12 โวลต์นะครับมาจาก ขา CNC จุดที่ 1 ที่ 2 ก็คือสายสีดำกับสายสีแดงนะครับ แดงบวกดำลบนะครับได้บวก 12 โวลต์ DC การตั้งมิเตอร์ก็ตั้งมิเตอร์ที่ย่านวัดไฟกระแสตรง DC นะครับนะฮะ จากนั้นเนี่ยผมก็จะขอ จบการสาธิตการวัดไฟบนบอร์ดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์จาก คลิปนี้ได้บ้างกันพอสมควรนะฮะ สุดท้าย ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกทุกท่าน ทุกทุกคน ตลอดไป กราบขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับ สวัสดี